สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้องปลายสุภูสุคนนะสวัสดีเช้านะอ่าวันศุกร์เวลาสายๆนะจากน้อยหนึ่ง <laughs> หัวเราะอย่างของมึงวะ
สุกอีหยัง
มือนี่มือวันศุกร์มึงไปโพสต์วันพฤหัสบักบ้า
สุ เอ้า มื้อนี้ว่าเอาบ่
เออ เออ
วันศุกร์บ่
มือนี่มือวันศุกร์
<laughs>
<laughs> เอ้ามึงหัวเราะอย่างกู
เอากูได้บ้าเลยทีนี้
เอ้าเบิ่งรถเบิ่งล่าครับพี่น้อง นะมือมือนี่มาสุกเบิดมือนะครับพี่น้องสุขขีสุขขังสุขพลัง
<laughs>
<laughs> ไปเบิ่งรถครับ
เอาสุกแท้บ่มื้อนี้
สุขแท้สุขแท้
สุกแท้บ่เอา
นะมีรถเข้าไม่เพียบเลยครับนะเกือบสิบคันเลยไปนี่จากคันวะ หนึ่งสองสาม
หกคัน
อ๋อหกเจ็ดคันเดี๋ยวพาไปเบิ่งครับหัวลอยยัง
<chuckles> กูหลงผิดมือ <chuckles> แล้วแล้วไปโพสต์โอ้แบบภาคภูมิใจแล้ว
<laughs>
ตอนตอนรีวิวกับว่าตอนรีวิวอัปเดตรถกับไม่กับว่าวันพฤหัสหมดมื้อ
มือหัดแดกจากมือนี้มือสุกครับ
เออ เออ
เออมืออื่นก็เสา
เออ
นะเอ้าเริ่มจาก
มื้อ มื้อล่ะ
มือฮื้อกับอาทิตย์
มื้อต่อไป
นะ สุกเมาเสานอนอาทิตย์ถอนจันลา
จะลาอีกแล้วเอาแม่ยายกบมาให้ล่า
เป็นยังอีก
แม่ยายกบมาให้ล่าเด้ เออ เอาบ่ได้เบิ่งข่าวบ่
อ๋อ
เบิ่งข่าวแม่ยายกบบ่
เอาเขาเรื่องรถเรื่องล่ารถมีหลายครับพี่น้องมื่อนี้นะมีเคลียร์น้ำเงินผ่อนเดือนละ หกพันเก้าไป
สี่พัน
หกพันเก้าตลอดสัญญาปีแรกให้ผ่อนเดือนละสี่พันเก้า นะโอ้ X Series สองพันห้าหายากช่วงหลังนี่ ถามว่าเป็นมันเคยหาเริ่มยากครับเพราะว่าไอ้เสียมส่วนมากซื้อรถยึด
ครับ <chuckles>
<laughs> ซื้อรถยึดมันไม่ค่อยมียึดแล้วตัวเก่าๆ
อ๋อ
มีตัวใหม่ๆหุ่น แม่มันรถสองเดือนสามเดือนรถสี่เดือนรถปีเดียวช่วงหลังในตัวเก่ามันหาค่อนข้างยาก
ครับ
เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเขามายึดแล้ว
เออ
นะถามว่าก็ต้องไปหาซื้อรถบ้านหรือรถร้านพวกร้านประมูลก็พอพอมีอยู่แต่บ่มีบ่หลายแต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆครับเติมเรื่อยๆผ่อนเดือนละแปดพันตลอดสัญญา นะ X Series นะ โอ้นี่นาไม่แล้วนี่เนี่ยส่วนมากเคยมีแต่แบบซี่
ป้ายทะเบียนยังบ่มีเลยอ้าย
เออส่วนมากจะมีแต่แบบซี่ที่ไอเสียมามาขาย <laughs> รถป้ายทะเบียนยังบ่มีนี่เปลี่ยนให้บ่มีครับไปทางมันยังเลยบ่ใส่บ่ใส่ป้ายบ่ครับ
ครับ เออ
มันยังไม่ได้จากป้ายแดงมันยึดก่อน <laughs> ยศยึดซะก่อน ออกมาสามเดือนนะเออป้ายยังไม่ได้เลยยึดก่อนครับพี่น้องเนี่ยไม่ได้ผ่อนเลยเนี่ย
อืม
อ่า เอ็น พี สามร้อยผ่อนเดือนละแปดพันตลอดสัญญาปีแรกให้ผ่อนเดือนละห้าพัน
อืม
นะมาหลายนะเจ็ดวันคนนี้เจ็ดหรือแปดหรือเก้า
หือ คันไหน
มือนี่มือนี่เขาหลายปะ
หกคัน
อันนี้เขาสามมือแล้วเนี่ย
เขาสามมื้อบ่ทันได้
สามมือยังไม่ได้รีวิวจะเคลียร์จะเอาผ่านไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะน้อยใจมึงเอานากูมามุดปลาแล้วมึงก็บรีวิวจะเคลียร์นะบอกผ้าบอกเสมย่างไปย่างมาสามมือแล้วมันก็จะจมในใจ แถมยังมาพ่อเอานากูไปมุดปลาพ่ออีก
เออบ่แม่นงูเขียวเกี่ยวกับปลอมเข้าไปนอนแล้วบ่
เออเห็นว่ากูบ่รอเห็นว่ากูบ่ได้ใส่แม็กมึงก็บ่อัดคลิปตัวเทียเนาะเออจนงาจะขึ้นจนจะปลูกผักสะระเน่ได้แล้วเนี่ย
หญ้าสิคุ้มแล้วเว้ย
สามมือเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปรีวิวจะน้อยใจลูกจะน้อยใจ ผ่อนเจ็ดพันตลอดสัญญาไททันหนาประชิกหนาปีแรกผ่อนเดือนละสี่พันนี่รถคอกเพาลอยโอ้แต่งเต็มเลยคันนี้มา สองจุดแปดเพาลอย โอ้หนาไส้เอาเองสักวันนี่
ไอ้เหี้ยบ่
<laughs> นี่ โอ้โหเป็นไง เป็นไงเพาลอย น็อตไทเทเนียมด้วย นะคอกใหม่แม็กใหม่ยางใหม่เพาใหม่ นะปีแรกพันหกพันปีที่สองพันหนึ่งหมื่นเด้อ เอาบล็อกซ้ำเลยนี่
ขโมยรถกูสา
อืม <laughs> ว่าเขาหักเรามาจอดเมื่อเช้านี้มาจากกรุงเทพ X Series Blue Power ปีสองพันสิบเก้า นะสวยๆนี่เดิมๆยังไม่ได้ใส่แม็ก นะ
หกพัน
หกพันแล้วก็นี่สี่ประตูเทาแลมโบสองพันยี่สิบสอง
อีกช่องหนึ่งว่าเฟอร์รารี่ครับไอ้
<laughs> อีกเจ้าหนึ่งเขารีวิววันพุธหัสเพื่อนบอก
<laughs> ครับแต่ไปแต่เขาปล่อยคลิปมันสุกร์ได้ไอ้
พุธหัสวันมือ
เออมัดมือแล้ว
เอออ่ะ ล้อสี่ยี่แปดเทาแลมโบโอ้สวยกิ๊บเลยวะ เดี๋ยวสร้างนี่จัดให้เขานะมั้ง ตอนแรกว่าจะสั่งให้ลูกค้า
อ่า
นะเอาไปมาลูกค้าเปลี่ยนเอาไปสีขาวไปก่อนแล้ว
สีขาว
บอกล้อไม่ไหววัยรุ่นใจร้อน
เออ โอ้ไอ้ขับโฟหรือเปล่าเนี่ย
นะ มันจะฟูวินนะเนี่ยน้ำตัวเตี้ย ว่าไปอีก
เอ้าหน้าจอมันขึ้นโฟแต่ไม่ใช่โฟนี่ มันเป็นโฟเด้อพี่น้องเด้อ
เท้าแลมโบโอ้ตัดขอบกระบะแม่งสวยเลย เอาเอาเอาเดี๋ยวจะรีวิวมื้อนี้แหละคะนี่ เฮ้ยแต่ไหนคุณจะรีวิวเบิดป่ะเนี่ย บักลังคันอะไปงัดอยู่ข้างในพุ่น
เออ
คุณยังไม่ได้รีวิวสักมุดก็ไปได้ปลาพุ่น <laughs> โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอฟ ซี ก็ถามหาไอ้รีวิวครับนี่เนี่ย
เออกูก็เห็นเอ๊ะมันเห็นรถจากมันไปทางไหนนะรถพุ่นมุดเข้าไปในปลาพุ่นมุดเข้าไปข้างในพุ่น
มาเก็บรถก็เก็บไว้ว่าเว้ย
เออเก็บไว้ว่า เอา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 มากันไหนถือคิงกันไหนผู้ใดจะแบกเข้ามาเยี่ยมเชียมนะร้านอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วเข้ามาเลยนี่ ร้านประหารไอเสียมเนี่ยเข้ามาโลดสู นะ
มาทุกท่านตายทุกท่าน
ยางปุ๊บเรียกได้เบิดมือไอเสียมจะนั่งร้องเครื่องพุ่นละ
เอามาได้ภาพเบิ่งบ่
<laughs> บ่เจ้าเจ้ายากมากขนาดไหน เปิดเบิ้งสบายใจถ่ายรูปเอาตามสบายใจไม่มีลิขสิทธิ์ถ่ายเอารถนะ <laughs> ไอ้ผมถือคิงอันนี้แห้งเออไปบอกไอ้เสียมเดี๋ยวเซ็นสัญญาไฟแนนซ์เลยสั่งเข่าสั่งน้ำสั่งปลาให้พร้อม
เออ ไม่เส้นฟรีหรอก
เออบ่อยเซ็นฟรีครับพี่น้อง
เออ
นะอ่ะมาสวัสดีพี่น้องบ้องปลายยังไม่ทราบอีกทีนึงนะสายๆตอนนี้ก็อัดคลิปประมาณแปดโมงครึ่งนะจะเกือบเก้าโมงนั่นแหละ
อืม ครับ
นะ อ่ะวิธีการจองให้พี่น้อง add ไลน์เข้ามาทั้ง Facebook YouTube หรือ TikTok เด้อส่งเพียงแค่บัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้นนะบ่ต้องเสียค่าใช้จ่ายบ่ต้องเสียค่าดาวค่าจองนะสามารถเช็คเครดิตบูโรได้นะส่งแค่บัตรมานะแล้วก็ย้ำนักย้ำหนาว่าห้ามโอนเงินเข้ามานะเพราะว่าทางบริษัทบ่ได้เก็บเงินจองหรือว่าบ่ได้เก็บเงินอ่าอ่าให้ลูกค้าโอนเข้ามา นะช่วงนี้มิจฉาชีพหลายก็จะปลอมทั้งไล่ไอ้เสียมนะปลอมทั้งไล่ปลอมอย่างปลอมแม่งเต็มไปเบิดเลยกูทุกมื้อนี่เห็นไล่เจ้าของก็นึกว่าตัวแท้หรือตัวปลอม
เฮ็ดคือนะ
เออ มึงเอาลูกกูไปใส่โปรฟงโปรไฟล์เต็มไปเบิดทั้งเฟซทั้ง YouTube ทั้ง TikTok นะเขา TikTok ที่นั่นมันกูก็เบิ่งอยู่ว่ามันช่องกูหรือมันช่องไผวะเนี่ย อ๋ออ๋อนี่มันช่องเจ้าของแล้วเนี่ย กูก็ลงส่วนแล้วเนี่ยอะไรมันหลายเนาะเออ ถ้าช่องได้เก็บเงินนั่นแสดงว่าบ่แม่นไอ้เสียมนะพี่น้องนะของอ้ายบ่ได้เก็บเงินนะฝากไว้ด้วยวันนี้ไปแล้วผมสวีดัสสวัสดี
อ่า
เดี๋ยวรอชมคลิปรายคันนะจ๊ะหวัดดีจ้ะพี่น้อง